คือการสาธิตวิธีการทำงานนะครับผมและก็การใช้งานของป้ายไฟวิ่ง LED นะครับที่ควบคุมด้วยแอปพลิเคชันระบบ Android นะครับผมที่สามารถที่จะควบคุมระยะไกลนะครับผมผ่านระบบ Wi-Fi ได้นั่นเองนะครับในที่นี้ผมระบบฮาร์ดแวร์ของเรานะครับก็จะเป็นป้ายไฟวิ่งนะครับขนาด 16 dot นะครับคูณ 96 dot นะฮะก็คือประกอบด้วย 16คูณ16 ทั้งหมด 3 แผงด้วยกันนะครับผมที่จะต่อลิงก์กันนะครับแต่ละแผงเนี่ยก็จะมีโมดูลนะครับของตัว drive หรือว่าตัวขับเนี่ยแยกแต่ละแผงอย่างอิสระนะครับ เพื่อที่จะทำให้สามารถในการขับหลอด LED ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับสำหรับตัวระบบฮาร์ดแวร์หรือว่าตัวระบบวงจรของเรานะครับ ก็จะประกอบด้วยทั้งหมดนะครับประมาณ 3 ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของ LED Display Controller นะครับ ในที่นี้นะครับก็จะใช้เป็นบอร์ด PIC นะครับ เป็นนะครับ IC CPU เบอร์นะครับ 18F นะครับ18F 458 นะครับ ในที่นี้ครับก็จะเป็น PIC ขนาด 18 บิตนะครับผมทำงานด้วยALU ขนาด 8 บิตนะครับ ซึ่งบอร์ดนี้นะครับทำหน้าที่หลักก็คือทำหน้าที่ในการสแกน display นะครับ เพื่อที่จะทำหน้าที่ในการนำรูปกราฟิก หรือพวกตัวอักษรต่างๆเนี่ยขึ้นหน้าจอ display ให้มันแสดงผลขึ้นมานะครับสำหรับการขับ display นะครับก็จะประกอบไปด้วยบอร์ด drive ทั้งหมด 3 บอร์ดด้วยกันนะครับผมแล้วก็บอร์ด drive ทางด้าน row หรือว่าด้านแถวเนี่ย1บอร์ดด้วยกันครับสำหรับบอร์ด drive ด้าน row นะครับผมก็จะใช้ IC drive นะครับเป็นเบอร์ TPIC 6B595N นะครับซึ่งเป็นนะครับ8 bit shift register นะครับผมแล้วก็จะขับผ่านตัว transistor power นะครับที่เป็น BD140 แบบ PNP นะครับก็คือ drive ด้วย0นะครับก็สัญญาณการ drive ก็จะออกมานะครับ การ drive ในแถวนะครับผมจะมีทั้งหมด 16 แถว นั้นทรานซิสเตอร์ drive ก็มีทั้งหมด 16 ตัวหรือ 16 บิตนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะสามารถขับหลอด LED ได้ทุกแถวได้อย่างสว่างนั่นเองนะครับ ส่วนบอร์ด drive ทางด้านคอลัมน์นะผมก็จะเป็น IC เบอร์เดียวกันครับผมก็คือเบอร์นะครับ TPIC 6B595N เช่นกันนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็น Open Drain นะ Shift Register นะครับทำหน้าที่ในการขับในทางด้านคอลัมน์นะครับ เพื่อทำให้หลอด LED เนี่ยสว่างไสวขึ้นมานะครับ ก็คือจะเป็น logic 0เมื่อนะครับมี logic 1เข้าไป drive ที่ขา DS หรือว่า Data in ของมันนะครับ นี่คือในส่วนของตัว Drive Display นะครับ ส่วนที่2นะครับก็เป็นส่วนของตัว Interface นะครับผมแล้วก็เป็นตัวเก็บข้อมูลนะครับ ตัว Interface ตัวนี้นะผมทำหน้าที่ในการขับผ่าน Ethernet Shield นะครับ โดยใช้เบอร์นะครับ ENC 28J60 ของ Microchip นะครับ ในที่นี้ก็จะต่อลิงก์ผ่านสายแลนผ่าน Wi-Fi router นะครับ เพื่อทำให้ตัวแท็บเล็ตที่เราต้องการใช้งานเนี่ยทำการผูกติดกับตัวเราเตอร์ที่เราใช้นะครับ แล้วก็ทำการส่งข้อมูลผ่าน TCP/IP Protocol นะครับ ลิงก์ผ่านตัวนะครับผม 28NJ60 ตัวนี้นะครับ เพื่อส่งข้อมูลที่เป็น binary นะครับ ผ่านตัว Arduino Mega 2560 นะครับ เป็นตัวเก็บข้อมูล ข้อมูลที่ถูกเก็บไว้นะครับผมยังเป็นรหัส binary ที่ถูกถอดรหัสมาจาก TCP/IP Protocol อยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยตัว Data ดิบหรือว่าข้อมูลดิบตัวนี้ยังไม่สามารถเอามาใช้งานได้ครับ ฉะนั้นตัว ATmega 2560 ของเรานะครับทำหน้าที่ในการถอดรหัส Data Bit ตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะเป็นตัวเข้ารหัสเป็นฟอนต์ตัวอักษรนะครับผมเมื่อเข้ารหัสเป็นตัวฟอนต์ตัวอักษรได้แล้วนะครับ ก็จะถูกส่งให้แก่ตัว PIC 18F458 เพื่อทำหน้าที่ในการสแกน display ต่อไปนั่นเองครับ สาเหตุที่ทำหน้าที่สาเหตุที่นะครับแยกบอร์ดเป็น 2 บอร์ดนั้นเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรารวมเป็นบอร์ดเดียวกันเนี่ยอาจจะเกิดความล่าช้าแล้วการสแกน display อาจจะกระตุกได้นะครับ เพราะว่าการติดต่อกับ TCP/IP Protocol ผ่านนะครับ ENC 28J60 ตัวนี้นะครับ จะต้องมีการสแกนหรือว่าการ interrupt อย่างรวดเร็วผ่าน Wi-Fi router นั่นเองครับทำให้ประสิทธิภาพการทำงานถ้าเหลือเพียงตัวเดียวเนี่ยจะมีผลการทำงานที่ช้าลงได้นะครับสำหรับหน้าตาแอปของเรานะครับก็จะเป็นแอปบนระบบ Android ของเรานะครับ ชื่อว่า LED Sign นะครับ สำหรับตัว LED Sign นะครับถ้าเราคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะมีส่วนของ นะครับ Data หรือว่า Message ที่เราใส่เข้าไปในฐานข้อมูลนะครับ ในตัว app Android นะครับสำหรับปุ่มที่ใช้งานนะครับ มีทั้งหมด 4 ปุ่มใหญ่ๆด้วยกัน5ปุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ผมก็มีประกอบด้วย Edit นะครับ Edit ก็คือทำหน้าที่ในการแก้ไขข้อความนะครับ ส่วน delete ก็คือลบข้อความนั้นออกไปเลยนะครับ ส่วน show time นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากด show time ปุ๊บก็จะเป็นการแทรกการโชว์เวลาแบบ real time นะครับ ในแต่ละ ประโยคหรือว่า message นั่นเองนะครับทำให้เราสามารถรับรู้เวลาได้ครับ เวลานี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ วันเดือนปีชั่วโมงนาที แล้วก็วินาทีนั่นเองที่แบบ real time นะครับสำหรับตัว real time นะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลในฐานเวลานะครับ ซึ่งก็จะติดอยู่กับ 18F458 ของเรานั่นเองนะครับ โดยใช้ DS 1307 เป็น I2C Protocol นั่นเองนะครับผมนี้นะครับการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ใส่ message ไปอยู่แล้วนะครับ เราต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปนะครับ นี้ผมจะสาธิตวิธีการเพิ่มก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากครับ ก็อาจจะใส่ข้อความเข้าไปนะครับ อย่างเช่น นะครับ อย่างเช่นคำว่าสวัสดีแล้วกันนะครับนะฮะ นะครับ ถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นปรากฏข้อความอยู่ใน text box ส่วนของ Android นั่นเอง หรือ edit text ในส่วนของ Android นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ add เข้าไปนะครับ แล้วก็กด add ถ้ากด add เข้าไปปุ๊บนะครับ ข้อความใหม่ก็จะถูกเพิ่มใน list view ตรงส่วนนี้นะครับ นะครับ สวัสดีครับก็ขึ้นมานะครับสำหรับตัว list view นี้ก็สามารถที่จะ preview ดูได้ว่าmessage หรือข้อความต่างๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมต้องการที่จะลบออกนะครับ ผมก็ทำการกดตรงนี้1ทีนะครับ แล้วก็คลิก delete นะครับ นั้นก็จะเป็น ทาออสก็จะปรากฏขึ้นมาว่านี้ delete สำเร็จแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยไอข้อความที่เรากด delete ไปก็จะหายไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมต้องการที่จะโชว์เวลานะครับ ผมก็กดแค่ show time นะครับนะพอกด show time ปุ๊บคำว่า time ก็จะเพิ่มขึ้นมา ฉะนั้นเนี่ยเมื่อ message signboard หรือว่าป้ายไฟวิ่ง LED ผ่านแท็บเล็ตของเราเนี่ยนะครับวิ่งมาถึงส่วนของ time ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการแสดงเวลาที่เป็น real time ณขณะนั้นที่อยู่ใน RTC นะครับไม่ได้อยู่ในแท็บเล็ตนะอันนี้ต้องขอความเข้าใจตรงกันด้วยนะครับ ถ้าผมต้องการที่จะ edit นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากครับ ก็ใส่ข้อความที่จะ edit เข้าไปนะครับ อย่างเช่น คำว่าป้ายไฟวิ่งแล้วกันนะครับ นะฮะนี่ผมต้องการ edit คำไหนบ้างนะครับ อย่างเช่น คำว่าแท็บเล็ตแล้วกันนะครับ และแท็บเล็ตผมก็คลิกคำว่าและแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็คลิกคำว่า edit รอสักครู่นะครับ จากคำว่าและแท็บเล็ตก็จะกลายเป็นคำว่าป้ายไฟวิ่งนั่นเอง นี่ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ดังนั้นเนี่ยข้อความต่างๆ ที่เราใส่เข้าไปก็จะถูกเก็บไว้ในเครื่องของเรานะครับในหน่วยความจำของเครื่องเรานี่ก็จะเป็น database ในส่วนหนึ่งครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเวลาเราจะมาใช้งานก็สามารถรับรู้ได้ว่ามีข้อความอะไรอยู่บ้างครับ ทีนี้เนี่ยเราใส่ข้อความอะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ต้องกดอัปโหลดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มอัปโหลดปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งข้อมูลที่เราใส่ไว้ในฐานข้อมูลในตัวแท็บเล็ตเนี่ยเข้าสู่ Message Signboard ของเราอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมก็จะจ่ายไฟนะครับสำหรับไฟเลี้ยงของตัว Message Signboard ตัวนี้ก็จะเป็น 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ประมาณ 3-4 แอมแปร์นะครับ ถ้าเกิดว่าทำงานแบบเต็มที่นะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ สายสีแดงเป็นบวกนะครับ สายสีดำเป็นลบเป็นมาตรฐานไฟอยู่แล้วนะครับ ก็เปิดไฟนะครับพอเปิดไฟนะครับ อันนี้ตัว controller รอสักครู่นะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการเซต IP ของตัวเราเตอร์กับตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ รอประมาณ 5 วินาทีนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จ่ายไฟเข้าเครื่องแล้วก็จะเห็นว่าถ้าเกิดตัวป้ายไฟวิ่ง LED ผ่านแท็บเล็ตนะครับของเราทำงานตามปกติก็จะมีหลอด LED ต่างๆนะครับติดขึ้นมาครับ ก็จะมีไฟส่วนของ power นะครับ ส่วนของ Mega 2560 ทำหน้าที่เป็น TCP/IP Protocol ถอดรหัสตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของการไฟสแกนนะครับ ก็คือ LED ก็ติด 2 ดวงครับ ถ้าระบบทำงานเป็นปกติแล้วนะครับ เราก็คลิกอัปโหลดนะครับ ถ้าเราคลิกอัปโหลดปุ๊บนะครับ ข้อความแรกนะครับก็จะขึ้นมานะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือทำงานในลักษณะวนนะครับ วนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบข้อความแล้วก็จะวนขึ้นมาอีกนั่นเองครับ แต่ว่าเราก็จะสามารถแก้ไขลบเปลี่ยนแปลงข้อความได้ผ่านหน้าจอตรงนี้นะครับผม แล้วก็เมื่อทำ แก้ไขลบหรืออะไรต่างๆ หรือ show time เข้าไปแล้วปุ๊บแล้วก็คลิกอัปโหลดนะครับ ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในฐานข้อมูลของแท็บเล็ตก็จะวิ่งผ่าน TCP/IP นะครับ ไปเข้าไปยังบอร์ด controller ของตัวป้ายไฟวิ่ง LED ผ่านแท็บเล็ต Android อีกทีนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วคำที่สามารถอันนี้คือ time นะครับเนี่ย time ก็คือวิ่งนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เข้ามาที่ time ก็จะโชว์ นะครับเวลา โชว์วันเดือนปีนะครับ ปี 2015 ก็คือเป็น real time เลย แล้วก็ตามด้วยชั่วโมงนาทีแล้วก็วินาทีนั่นเองนะครับ ก็คือ 16 นาฬิกา นะครับ 42 นาทีนะครับแล้วตามด้วย 53 วินาทีนั่นเองค้างไว้สักพักหนึ่งก็จะเลื่อนกลับไปนะครับ พอ time เสร็จเรียบร้อยครับ รอสักประมาณ 2-3 วินะครับ ข้อความใหม่ก็จะขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็คือสวัสดีนี่คือการทดสอบนะครับนะ รอสักครู่ จะขึ้นมา อันนี้อาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่ครับอาจจะต้องไปดูไกลๆนิดนึงเพราะว่าเป็นหลอดแบบ super bright นะครับตัวนี้แสงมันจะค่อนข้างที่จะสว่างมากแล้วเอาไว้สำหรับใช้ outdoor นะก็คือสามารถตั้ง แสงอาทิตย์ได้นั่นเองนะตัวนี้ ก็คำว่าป้ายไฟวิ่ง LED ก็จะขึ้นมาครับตามตั้งแต่ที่เราสั่งไปนะครับ ตามนี้นะครับ เนี่ยเราก็สามารถแก้ไขเก็บข้อความต่างๆได้นะไว้ในแท็บเล็ตแล้วก็รอที่จะอัปโหลดของป้ายไฟวิ่งทำให้สะดวกในการใช้งานในระยะไกลนั่นเองนะครับในส่วนนี้ ฟอนต์ตัวอักษรที่ support ก็จะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับรวมถึง สัญลักษณ์พิเศษบางตัวนะครับ นี่ก็คือขึ้น time แล้วนะครับป้ายไฟวิ่งแล้วก็ต่อด้วย time นะครับแล้วเราก็สามารถใส่ time หรือค่าแสดงให้ตั้งโปรแกรมให้แสดงเวลาทุกๆตัวทุกๆประโยคก็ได้หรือจบประโยคทั้งหมดแล้วค่อยแสดงเวลาก็ได้ครับทำให้สะดวกในการใช้งานด้วยนั่นเองครับมันไม่ได้ fix ในโปรแกรมแบบตายตัวนั่นเองครับ สำหรับเราเตอร์ที่ใช้นะครับผมต้องเริ่มต้นที่นะครับ 192.168.1.1 นะครับเพราะว่าในตัว IP ของตัวอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 192.168.1.179 นะครับนั้นก็จะสามารถลิงก์ข้อมูลผ่าน TCP/IP กันได้นั่นเองนะครับ ก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับจนจบ ประโยคในฐานข้อมูลทั้งหมดนะครับก็จะกลับมาอีกที่ข้อความที่1อีกนั่นเองครับ เรื่อยๆนะครับเลื่อน คำนี้นะแท็บเล็ต Android ควบคุมระยะไกลผ่านแท็บเล็ต Android นะครับก็มาเรื่อยๆครับ สำหรับข้อความนะครับความยาวทั้งหมดในที่นี้ผมกำหนดไว้นะครับไม่เกิน500ตัวอักษรนะครับเพราะว่าตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยต้องเก็บ store ไว้ในหน่วยความจำของ IC สแกนครับถ้าเกิดว่าต้องการมากกว่านี้อย่างเช่น 1024 2,000 ตัวอักษรเนี่ยก็ต้องใช้ IC ที่มีหน่วยความจำที่เยอะขึ้นนั่นเองในที่นี้ก็คือทั้ง Mega แล้วก็ 18F458 นั่นเองนะเป็นข้อจำกัดในส่วนนี้นะครับแต่ในส่วนของแท็บเล็ตก็ใส่ได้ไม่จำกัดครับถ้าถามว่า ถ้ามันมากเกินไปมันจะเป็นไงมันก็จะขาดตอนไปที่จะเริ่มอ่านนั่นเองนะก็คือทั้งหมดรวมทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษไม่เกินประมาณ500ตัวอักษรนั่นเอง เพราะว่าการสแกน display นะครับการเลื่อนอะไรเนี่ยมันเป็นการชี้ปิดหรือเลื่อนปิดในหน่วยความจำนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใช้หน่วยความจำค่อนข้างเยอะนั้น IC ที่จะทำหน้าที่ในการรับในส่วนของป้ายไฟวิ่งได้ก็จะเป็น IC เบอร์ค่อนข้างใหญ่นะส่วนใหญ่จะใช้พวก ARM7 หรือว่า IC ที่มันค่อนข้างความเร็วสูงนะแต่ในนี้แผ่นป้ายที่ไม่ใหญ่มากก็ใช้ตระกูล PIC ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าเป็นพวกตระกูล 18F เพราะว่าหน่วยความจำมันจะเยอะครับเป็นกิโลไบต์ขึ้นไป นะ ก็จะวนไปเรื่อยๆ นะป้ายไฟวิ่งแล้วก็จบด้วย time จะได้ time สำหรับ time มันก็จะขึ้นต้นนะครับว่า time ก็คือเวลาแล้วตามด้วยวันเดือนปีชั่วโมงนาทีผมคลิกนาทีวันที่15ครับเดือน6ปี2015เดี๋ยวน้องส่วนนี้มีอะไรใส่ไหมครับ
ตัวนี้ไม่ได้ใช้ UART ใช่ไหมพี่
UART ใช้ลิงก์กันระหว่างสองบอร์ดใช้
เออ
UART อ๋อดูแปลงไอ้นั้นเป็น UART นะเสียครับใช้ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
คืออะไรบ้างที่ใช้ได้ก็คงไม่มีแล้วนอกจาก supply แต่ผมยังไม่ได้ลองเพราะว่านี่บอร์ดเก่าเราก็เสียเหมือนกันเถิดเลยใช้ไม่ได้ผมก็เลยต้องใช้ Mega ตัวใหม่อะไรนี้แต่ว่านั้นใหม่เอี่ยมเลยแต่ของเราเก่านั้นก่อนเฉย จริงๆก็จะมาซ่อมแหละเวลาเหลือแต่ซ่อมไม่ได้ครับก็เสียไป คือ burn ไม่เข้าเลย ตัวชิป แปลง USB เป็น2 2 เสีย งั้นก็ แทน UART ด้วยตัวนี่ไงฮะ ENC 28J60 เป็น TCP/IP เลยโดยตรงจะเร็วกว่าของเราด้วยแล้วก็ใช้งานง่ายกว่าเซต IP ให้ตรงกันครับไม่จำเป็นต้องมีการจับคู่เหมือนในตัวนั้นก็เข้าได้เลย
เซต IP ให้ตรง
อันนี้ไม่ต้องเซตละผมเซตให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือถ้าคุณน้องไปซื้อเราเตอร์มาตัวใหม่อะไรของ Tenda อะไรของจีนเนี่ย600 700อะไรเงี้ยแค่เข้าไปที่เราเตอร์แล้วก็เข้าไปเซต IP เริ่มต้นคือ 192.168.1.1 ทั้งหมดก็เป็น .1.1 อะไรเงี้ยเพราะมันจะอยู่ในวงเดียวกันมันจะคุยกันได้
อืม
แล้วสาเหตุที่ใช้เราเตอร์ทำไมผมไม่ซื้อตัวนั้นเข้ามาเปลี่ยนเลยเพราะว่าถ้าใช้เราเตอร์เนี่ยสัญญาณเนี่ยมันจะเสถียรมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าสัญญาณหลุดสัญญาณไม่เสถียรเนี่ยแล้วเรา run แอปเนี่ยเรากดเข้าไปมันทำให้แท็บเล็ตค้างได้เพราะมันจะหา network ตลอดเวลา ตัวข้างในมัน HTTP อ่ะมันจะหา network นั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่เจอปุ๊บแอปมันก็จะค้างทำให้ใช้แล้วรำคาญได้เลยใช้เราเตอร์ดีกว่าเนี่ย Wi-Fi เสถียรสุดนะครับ
แล้ว
น่าจะมีเสถียร
แล้วไป แล้วไปเสียบกับเราเตอร์ปกติเลยได้ไหมหมายถึงว่า
ก็ได้ถ้ามีเราเตอร์อยู่แล้วก็เสียบได้เลย
เสียบได้เลย
ก็ใช้ในวงแลนได้
แล้วไอ้นี้มันจะคือมัน fix อยู่แล้วหรือมันจะ auto ไอ้ detect IP
อันนี้ fix อยู่แล้วครับไม่ได้เป็น DHCP fix อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเป็น DHCP เราไม่รู้ว่ามันอะไรไงเราต้องเข้าไปดูอีกก็จะยุ่งยากเข้าไปใหญ่ก็เลย fix ไว้179นี่ IP ระดับสูงแล้วคงไม่มีอะไรซ้ำ
แล้วถ้าเกิดสมมติมันซ้ำมันจะเป็นยังไง
ถ้าเป็นซ้ำก็จะติดต่อไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะรู้ได้ไงซ้ำถ้าเกิดคอมพิวเตอร์เราจะไปจับเราเตอร์ตัวนี้ด้วยสมมติเราเตอร์นี้คอมผมจับใช่ไหมคอมผู้อื่นจับอันนี้ก็จับกันแต่ว่าถ้า IP ซ้ำกันคอมเราจะเจอปัญหา
อืม
เราก็แค่เลื่อน IP ของคอมเราถ้าเกิดมัน แค่นั้นแต่โอกาสที่จะซ้ำยากครับเพราะว่า 179 เป็น IP ระดับสูงแล้วเราเตอร์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแจกแล้ว จะแจกอยู่ที่ 60 60 นะครับ 60 70 ถือว่าสูงมากแล้วถ้า 179 ขึ้นไปนี่มันเกินละนะก็เลยไม่แจกละก็เลยใช้ IP นี้จะปลอดภัยที่สุดครับ
อีกแบบนี้จะ ถ้าเป็นตัวเดียวอ่ะได้ไหมพี่หมายถึงว่า
ได้ครับแต่ช้า
สมมติว่าถ้าใช้แค่
ช้าครับ
PIC ทำลักษณะอย่างนี้
ความจำไม่
โอ้
มันทำได้ไหม
พอ
8722แล้วหน่วยความจำไม่พอ
ไม่พอ
ใช่ใช่ สองตัวนี้ล่อเป็น 5 6K เลยนะ ถ้าสองตัวความจำแรมนะใช้แรม 2K 5 5 6K เลยแหละ ถ้าไมโครคอนโทรลเลอร์ 5K 6K นี่ก็ถือว่าเยอะมากครับ เท่ากับคอม 10 20 กิกเลยแหละแรมมันอ่ะเพราะว่าทำป้ายไว้เนี่ยมันคือการเลื่อนข้อมูลในหน่วยความจำไงถูกไหมถ้าเราเข้าใจเนาะมันคือ Data Display อ่ะทีนี้เนี่ยมันต้องใช้หน่วยความจำเยอะมากนะที่จะให้ตัวอักษรมันเข้าไปอยู่แล้วหลอดไฟติดดับติดดับตามตัวอักษรนั่นเอง Shift Register ก็ทำหน้าที่ในการเอาข้อมูลในหน่วยความจำไปออก LED นั่น มีการขยายพอร์ตประมาณนั้น
แล้วถ้าเราอยากให้เล่นแค่ข้อความเดียววนซ้ำอย่างเงี้ย
มันซ้ำเดี๋ยวก็ได้ก็ใส่ข้อความเดียว แต่ว่าในที่นี้ผม fix โปรแกรมว่าต้องมากกว่า 2 ข้อความ มันจะมีข้อมูลต่ำสุดที่จะส่งได้ และสูงสุดที่จะส่งได้ ประมาณนั้น
แล้ว การกำหนดไอ้เนี่ยพี่การกำหนดโปรโตคอลครับระหว่างไอ้เนี่ยกับไอ้เนี่ย
ก็คือการสื่อสารเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ทอด ก็คือทอดระหว่างแท็บเล็ตกับเราเตอร์ของเราถูกไหมแล้วก็เราเตอร์ผ่านแลนเข้าสู่ไมโครคอนโทรลเลอร์ถูกป่ะมันจะมี 2 ส่วน ทีนี้เนี่ยเราอาจจะเจอปัญหาตรงที่ว่าผมลอง